แล้วไม่หลับไม่นอนกัน
ฉันก็กอดไว้ไง
จะปิดเทอมแล้ว
นี่ทำไมอ่ะ
หืม จะปิดเทอมกันแล้ว
ทำไม
วันจันทร์เขาให้ไปกี่โมง
จะไม่ไปโรงเรียน
วันจันทร์ไม่ไปโรงเรียน
เออเออวันอังคารวันอังคาร
ไป
เขาให้ไปกันกี่โมง
ฉันคือว่าไป ไปไม่เกินเจ็ดโมง
ไปไม่เกินเจ็ดโมงให้ไปเกินเจ็ดโมงแปดโมงรถไฟออกด้วย
อะไรต้องไปที่โรงเรียน
ปุ๊ดตุ๊ด
อะไรล่ะโฟส พรุ่งนี้ยังไม่ได้ไปใช่ไหมไปอีกวันเดียว
ป้าเหรอ ใช่ป้าเหรอคุณครูบอกว่าวันเข้าค่ายมีบ้านเป่าลมด้วย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ เออบ้าหล่อแล้ววันตีตูดเนี่ย ใหญ่
ไปไปพากันนอนได้แล้วหนูไปเตรียมไปที่นอนปิดไฟ Good night ราตรีสวัสดิ์ bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye ค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดไฟนอนได้แล้วปะ
โอเค